สวัสดีครับทุกคนก็ สวัสดีเพื่อนๆตอนเช้านะ มาชวนเพื่อนๆกินกาแฟ นะครับกาแฟดำ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับนะแต่จะบอกว่าเพื่อนๆเนี่ย ก็มีหลายวัยเนาะที่ติดตามนะครับ มาชวนกินกาแฟดำ นะกาแฟเพื่อสุขภาพสำหรับคนที่ ชอบออกกำลังกายนะครับพอดีเลยนะครับ เห็นกาแฟแก้วนี้แล้วก็นึกถึง คำถามพี่น้องท่านหนึ่งนะครับในแฟนเพจนะ นะครับเขาถามว่า ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหม ว่า เขาบอกว่าประมาณเขาถามนะครับคือเขาถามมาในเมสเซจนะครับ เขาถามว่า ช่วยแนะนำวิธีการ ขายให้มันง่ายได้ไหม ตอนแรกผมฟังก็งงนะเอ๊ะวิธีการที่มันง่าย เขากำลังสื่ออะไรนะครับก็คือ ประมาณว่า ช่วยบอกวิธีการที่มันขายได้หน่อยได้ไหม นะครับนะผม ถ้าทุกคน รู้จักผมเนาะแล้วก็ติดตามผมเนี่ย สไตล์การตอบของผมผมก็จะถามว่า ลงสินค้ามาเท่าไหร่ครับ แล้วก็นานแล้วหรือยัง นี่จะเป็น2คำถามนะที่ผมจะถามกลับนะครับว่า ถ้ามีคนถามผมนะครับว่าทำยังไงให้ขายได้ นะครับ ส่วนใหญ่นะครับมือใหม่ๆเนี่ยจะใจร้อน นะครับเหมือนกาแฟแก้วนี้เลย <laughs> จะใจร้อนนิดนึง นะครับกำลังจะบอกว่า นะครับการที่ผมถามกลับ นะครับว่า ลงสินค้าเยอะหรือยัง แล้วนานหรือยัง เพราะสองสิ่งนะครับมันมีผลต่อ การขายได้ของคุณมากๆเลย นะบางทีเนี่ยการทำ eBay มันไม่ต้องอาศัยเทคนิค อะไรมากมายเลยครับแค่คุณทำต่อเนื่อง ลงสินค้าทุกวัน ให้ได้วันละ1ชิ้น นะครับส่วนระยะเวลานะครับโดยทั่วไปที่ผมสอนลูกศิษย์ นะครับ ถ้าลูกศิษย์ผมเนี่ยสัปดาห์เดียวก็ขายได้แล้วครับ เพราะว่าผมให้เขาประมูล ชิ้นแรกเลย นะครับแล้วก็ให้ mindset เขาว่า ให้วิธีคิดนะครับว่าชิ้นนี้พี่อาจจะขาดทุน นะครับคุณอาจจะขาดทุนนะ แต่มันมีเหตุผลตรงที่ ถ้าเกิดว่าคุณมีการขายได้ชิ้นแรก ภายใน1สัปดาห์ นะ eBay จะช่วยดันร้านค้าเราถูกไหมครับ แล้ว ผลของการขายได้เนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะได้น้อยหรือขาดทุนก็ตาม นะ หรือคุณจะได้เท่าตัวหรือได้มากกว่าก็ตามคือตรงนี้แล้วแต่เลย นะครับแล้วแต่สินค้าที่นักเรียนเอามาลงเลย นะครับแต่การลงแบบประมูลเนี่ย มันช่วยให้สินค้าได้ขายไวขึ้น นะครับ พอเราขายได้นะครับเราได้ฝึกอะไรบ้างฝึกการแพ็คของฝึกการส่งของฝึกการเจรจาต่อรองกับไปรษณีย์กับขนส่ง ได้ส่งข้อความหาลูกค้า นะครับแล้วที่สำคัญไอ้ที่ คนใหม่ๆโอดโอยมากคือ ไม่ได้ limit เลย ถ้าคุณขายได้เมื่อไหร่นะครับคุณจะ ได้ limit มา นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ผมกำลังจะบอกวิธีการคุณนะครับถ้า คุณลองทำใจให้เย็นลง นะครับแล้วหาวิธีการแก้ปัญหา นะครับ แล้วก็ ทำใจให้มันแบบ ยอมรับ นะครับในบางสิ่งที่ อาจจะตรงใจเราหรือไม่ตรงใจเรา นะครับเหมือนที่ผมบอกว่าบางคนก็จะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจที่ต้อง ขายขาดทุนชิ้นแรก แต่คุณเชื่อไหมประสบการณ์ของผมที่ผมสอนคนมา คนพวกนี้ ขายดีมาก นะครับ ระยะเวลานะครับ โดยส่วนใหญ่ถ้าคุณไม่ทำประมูลเลย สินค้าคุณจะเริ่มถูกการมองเห็นนะครับก็คือประมาณ2สัปดาห์ขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณวันนี้คุณลงแบบชิ้น2ชิ้น3ชิ้น ลงไป2วัน3วันไม่ถึงสัปดาห์แล้วโหยหาว่าเมื่อไหร่จะขายได้ นะครับ ให้เปลี่ยนวิธีคิดครับ เนาะ ลงสินค้าให้มากขึ้น แล้วรอเวลา หรือว่าวันนี้คุณได้สูตรจากผมแล้วเนี่ยเฮ้ยโค้ชมันบอกประมูล ได้ผล ลองดูนะครับ ครั้งหน้าเนี่ยคุณจะเปลี่ยนอารมณ์เลย นะครับ จากการที่คุณถามผมแบบเนี้ย คุณจะเปลี่ยนมาเป็นขอบคุณนะโค้ช โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย กาแฟเนี่ยครับกาแฟดำร้อนๆนี่ร้อนๆเลย นะครับเพิ่งออกจาก น้ำร้อนเลย <laughs> นะครับ ชงกาแฟกินเองไม่ซื้อกิน นะครับยกเว้นไปร้านกาแฟ นะแต่ถ้าแบบเช้าๆให้ลงไปซื้อกาแฟกระป๋องนะไม่เอาละเลิกละเลิกนานละ นะครับ โอ้โหร้อนมาก นะครับ แล้วก็ขมมากอ่ะ การทำ eBay เปรียบเหมือนกาแฟแก้วนี้เลย นะครับเพราะการกินกาแฟเนี่ยกว่าจะหมดแก้ว มันร้อนอ่ะ แล้วมันก็ขมกินนะ นะครับ แต่คุณอดทนกินกาแฟแก้วนี้จนหมดอ่ะ เพราะฉะนั้นอดทนให้ได้เหมือนกาแฟแก้วนี้ นะครับ ถ้า คุณกลับมาดูคลิปนี้ ถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจ นะครับ กับคำตอบแบบนี้ทักมาส่วนตัวได้นะครับ เนาะอ่ะ ฝากไว้ให้คิดนะครับทุกคน เพราะว่าการทำอะไรก็แล้วแต่ บางสิ่งบางอย่างใช้เวลาและก็ความอดทน นะครับ คุณแค่มีสิ่งเดียว นั่นก็คือ รัก และอยากทำจริงๆ นะครับ สิ่งนี้จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ ในทุกๆอย่าง นะครับ เล่าให้ฟังนิดนึง คือผมเพิ่งจะเปิดตัวหนังสือ เล่มแรกในชีวิตเลย นะครับ หนังสือเล่มนี้ผมคิดไว้ตั้งแต่ประมาณสัก15 ปีที่แล้วอะ ที่เริ่มอ่านหนังสือแบบจริงจัง พอเราอ่านไปเรารู้สึกว่าเราอะ อยากจะ มีหนังสือเป็นของตัวเองสักเล่ม แต่ตอนนั้นคิดอะครับคิดว่าเฮ้ย เราไม่ใช่คนดัง เราไม่ใช่คนที่มีคนรู้จักใครจะมาอ่านหนังสือเรา แต่ก็คิดทุกวัน นะครับคิดทุกวัน จนวันหนึ่งก็คิดได้ว่า เฮ้ยก็ไม่เห็นเป็นไรเลย เราไม่ได้เป็นนักเขียนแต่เราเป็นผู้เสพเป็นผู้อ่าน ยิ่งอ่านเยอะยิ่งเราเก่งขึ้นยิ่งเราเปลี่ยนตัวเองได้มากขึ้น มันมีแต่สิ่งที่ดีๆกับเรานะครับ เนาะ วันนี้ได้เปิดตัวหนังสือใหม่ นะครับระยะเวลาผ่านไปประมาณ 15-16 ปี นะครับ จนกว่าจะมีหนังสือหนึ่งเล่ม จากตัวเองนะ เพราะนั้นเนี่ยผมอดทนอ่านหนังสือ ฝึกฝน ดูวิธีการ เขาเขียนหนังสือกันยังไงเขาทำกันยังไง บางสิ่งบางอย่างนะครับเราเก่งขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการที่เราทำซ้ำๆบ่อยๆบ่อยๆซ้ำๆนะครับ เราก็จะกลายเป็นคนที่เก่ง อย่างคุณภาพได้นะครับ เนาะ ก็ฝากหนังสือเล่มใหม่ด้วยนะครับจะเปิดตัว สิ้นเดือนนี้ <laughs> นะครับ วันนี้ต้องไปแล้วทุกคน นะครับขอกินกาแฟแก้วนี้ให้หมดนะครับ เนาะอาจจะใช้เวลาประมาณสักไม่เกิน10 นาที นะครับแต่ถ้าผมกินกาแฟเย็นเนี่ยก็ไม่น่าจะถึง1 นาที นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บางสิ่งบางอย่าง ถ้าเราชอบแล้วเรารัก ลองอดทนดูกับมันหน่อยนะครับ แล้วความอดทนนะครับมันจะกลับมาตอบแทนคุณอย่าง แน่นอน ผมเชื่อแบบนั้นเลยครับ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ